ไม่จะกินนิ้วเขาตีแหละเธอ
เป็นยังไงเธออร่อยไหม ทำหน้ามันมีความสุขหน่อย
ดีๆใครรอโอ้ย
เออ
ใครรอใครรอกินแบบ แมนซัมแฮนซัม
อืม
แบบรออ่ะ
ลงอ่ะปังหน่อย
<laughs> สบตากันเพื่อสบตากัน
อืม
คนถากลูกว่า
เพื่อสบตากันมั้งนี่ แอบเขินอ่ะ
พี่กิฟพี่กิฟรู้สึกอะไรไหมเวลาแกสบตาพี่แบบสายตาอย่างนี้
อันไหน
ได้เห็นสายตาแบบเมื่อกี้เนอะ
บอก สิ่งแต่น้อยมาก
เปิดโรงแรมเลยบอ
เพชรลินออกบูธจะมีเออเรายังไม่ได้ทำคลิปชี้เป้าเลย
เออเปิดโรงแรมเลยบอ
เออโรงแรมใช่สันติเนาะ
บอแมนกูหมายถึงความรักมึงกับกูนี่ไปเปิดโรงแรมเลยบอ
ไปเปิดโรงแรมนอนด้วยกันเลยไหมเออ
เออ โรงแรมจะให้สันติ อย่านะ
นี่ทุกคน
อย่านะบักตัด
เดี๋ยวให้ดู
เลิกคิดโรงแรมแมงบอกจะคาเฟ่แล้วได้เปิดยา
ความนุ่มความแบบ
เฮ้ย
ไอ้นี่คือสุดๆอ่ะอุ้ยมันโฟกัสว่ะ
เฮ้ยทุกคน
ดูดิ ป๊าด โคตรนุ่มเลยแล้วเพิ่งทำเสร็จวันนี้อันนี้ของวันนี้เลยนะคะ
ไอ้ตาต้องหาไอ้ตรงเต๋ดู
ของวัน
อหย่าง
ผมว่าเขาหน่าเปิดโรงแรมได้อยู่ดิ
โอ้ย สุราษฎร์พวกมึงจะไปตอนไหนเหอะ ถ้าได้วันไปสุราษฎร์แล้วบอกจะได้จองตั๋วไอ้ฮะ
เอาจากสี่ห้องก่อนปะ
โรงแรมแม่มึงติดซีห้องม่านรูดก็นั่น
อืมฉ่ำมาก
ม่านรูดกันยังหลายกลัว
กล้องไม่ใช้ขอโทษค่ะมันไม่โฟกัสทุกคน มันไปโฟกัสไอ้สองเวนนั่นข้างหลัง
เออเขาไม่ต้องเฮ็ดไงกันเลยดิเขาเฮ็ดแค่โรงแรมสี่ห้องใช่สันติ
โรงแรมมากี่ห้องนะ
คือละเก้าสิบเก้าบาท
อืมเก้าสิบเก้าบาท
คิดว่ามีคนมานอนแน่นอน
เป็นตารวยเนาะ
คือละเก้าสิบเก้าบาท สี่ห้อง
ทุกคนทำไมไม่โฟกัสวะตอนนี้ไงโฟกัสละ เฮ้ยกล้องตาแม่งไม่โฟกัสนี่
ที่กูถามมึงมาเปิดโรงแรมเลยบอลน่ะก็คือความรักของมึงกับกูบางนึงนี่ ป้อนกันแล้วก็เลิฟซีนกันกูเลยถามมาเปิดโรงแรมเลยบอบอแมนเห็นมึงกับกูไปเปิดโรงแรมใช่สันติ
ไม่ชัด
ใครก็ได้หยุดไอ้เหี้ยนี่ที
สี่ห้องไป เอาก็เป็นธุรกิจเล็กๆก่อน โรงแรมใช่สันติ เปิดที่ขอนแก่นค่าพักคืนละเก้าสิบเก้าบาท
โอ้ย เก้าสิบเก้าบาท
ไอ้กูถามมึงจริงเหรอมึงเห็น
อืม
ค่าเช็ดชู่ค่าแชมพูค่าซักผ้าค่าแม่บ้านไม่ได้เก้าสิบเก้าบาท
ธุรกิจบ่เอากำไรเล่นวะ
ใครจะเป็นแม่บ้านทำให้ เอ้า
กูผู้หนึ่งบ่เห็น ค่าห้องหามันอย่างเก้าสิบเก้าบาท
คุ้มบอกเลยว่าคุ้มเก้าสิบเก้าบาท เฮ้ยพี่ทำได้นะ
คุ้มแล้วลูกค้าแหละคุ้ม แต่เราเนี่ยไม่คุ้ม
ผมว่าทำได้นะพี่สี่ห้องเพราะว่าเต็มซุมือโรงแรมเขาอะ
อุ้ยอร่อยมากจะหมดละ
โรงแรมเขาเต็มซุมือ
เก้าสิบเก้าบาทชั่วโมงละเก้าสิบเก้าบาทหรือว่ามื้อละเก้าสิบเก้าบาท
ครั้งไอ้คืนละเก้าสิบเก้าบาท
ทำไมไม่ชัดวะทุกคน
เพราะว่าเต็มซุมืออะ
มึงเลิกถ่ายไก่หยองแล้วมาคุยกับบักคุยนี่สิ
ไม่ชัดแล้ว
ฮะ
อุ้ย
มึงจะถ่ายหยังกระดอกกระเดียดแต่ไก่หยองน่ะมึงคุยกับน้องมึงก่อน
นี่ นุ่มแบบนุ่มมากทุกคนอร่อยมาก
มันจะเอาแม่มันยังได้นุ่มข้างไหนอีเจี๊ยบ
อะไร
มันจะเปิดโรงแรมดิมึงด่ามันนู่นดิ
ห้ามเปิด ยืมนี่ไงยืมบ้านพี่มิ้นเปิดทำลองทำไปก่อน ลองแบบเนี่ยศึกษาดูงานสักห้องนึง บริการลูกค้าได้ไหมอะไรได้ไหม
ไอ้ลูกขังตามมีห่อเฮ็ดได้ดิโรงแรมริมบึงหนองโคตรเอา
อุ้ยแต่ว่า แต่ว่าหยุดก่อนน้อง <laughs> แต่ว่าหยุดก่อนมาเอาเค้กไก่หยองก่อนดีกว่า
ป้านุ่มมาก
เออ
ดูเดี๋ยว
โรงแรมชายสันติโรงแรมชายสันติ
ซอสมันเยิ้ม
มาเด้อพี่น้องกดตะกร้าเด้อครับ
ชายสันติโฮเทล
โรงแรมพ่อโรงแรมแม่มึง
ชายสันติเรสซิเดนต์
อืมใช่สันติ
ชายสันติเฮา
ใช่สัน
ชายสันติวิลล่า
ใช่
ภูวิลล่าบ่
น้ำคลองเนาะภูวิลล่าน้ำคลอง
มึงบ่ต้องมาสายหัวเขาบ่มีใครเห็นนะมึงว่ามึงสายหัวมึงต้องเห็นกูสายหัว
เอาแบบนี้ไปล่ะ นอนฟรีไปเลย วัดชายสันติ
วัดใช่สันติบ่น้อง วัดใช่สันติบ่
ถ้ามึงจะเก้าสิบเก้าบาทขนาดนั้นเอาแบบนี้ไหมเป็นตู้บริจาคเป็นฟีลแบบว่า
เออ
ศรัทธาเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น
เปิดวัดเลยบ่
รวยเลยเนาะ โอ้ย
เรา
เออเปลี่ยนประเด็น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 
ไม่ ไม่ขอโทษขอโทษขอโทษฟงไปไกลหน่อย
อีจิ๊บเบ้าไปนะ เบ้าเรื่องโรงแรม
บวชบ่หลวงพี่ชาย
เออโอ้ย
แล้วบวชกันเอง
บวชเลยบ่
เมื่อ เฮ้ย
บวชเลยบ่
กูมีฉายาอยู่แล้วนะเว้ยพาเซียงนะเว้ย
เออวะ
คันกูบวชนะคนศรัทธากูแน่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนประเด็นอุ้ย
เออ
สบสบ
เออถ้างั้น
วัด ชายสัน
พอ
เฮ้ยทำโฮมสเตย์ได้
เอาแล้วพี่
พอหยุดหยุดหยุด
กิ๊ฟ พี่กิ๊ฟเห็นด้วย
เบรก เบรก
โฮมสเตย์แต่ต้องไปไป
หยุด
ภูผาม่านปะ
พอพอสบ
ที่ไม่แพงมากอย่างเงี้ย
กูจะกินไก่หยอง
เออผู้ประมาณที่แพงปะวะ
หยุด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 
ไม่แพงไม่แพง ค่ะ
โรงแรมชายสันติอยู่ภูผาม่านขอนแก่น
อุ้ยแมงวันไล่มันดีตบมันเลยเร็ว
ตัวเป็นวันบ่
ใช่
จีบหาเธอมันกลับไปหาพ่อหาแม่มันดีหาเธอเขาตบพ่อตบแม่มึงสิมึงสิบ่เครียดบ่
เออกันมันมีลูกมีเต่าถ่ายอยู่บ้านเหรอแมงวัน
เออพฤติกรรมซ้ำ
ก็มันมากินขนมเราอ่ะ
เขากับแบงมันไปโลดตอนบักใหญ่ไหนมันดมไปโลดผู้ขี่แตกกับแม่นชาเน่ดอกนี่มึงเห็นบ่มดตัวนี้มันไต่ขึ้นมานำ
เออเขาเห็นว่าเออทำไมทุกคนเห็นอะว่ามีอะไรบ้าง
มีมดนะมึงเห็นมดตัวนี้ปะ
ทุกคนเราอยู่ข้างนอกเนาะมันก็เลยมีสัตว์
อืม
แมลงตัวเล็กๆขอโทษ
มึงหมายถึงหยัง
มีแมลงตัวเล็ก
มีสัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำ
มึงหมายถึงหยัง
ๆมีแมลงตัวเล็กๆนี่
มึงหมายถึงตัวนี้หรือตัวนี้
เอาเช็ดมือทำให้ทุกคนบีให้ทุกคนดูหน่อย
โอเคครับมาทุกคนครับ